ครับ
ทั้งหมดแถวตรงหัวแถวนับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แบบนี้นับไปนับ
หนึ่งสองสามสี่
อะไร เผื่อเพื่อนด้วย
เออ
เอาดูดู
นับไหมนับ
หนึ่ง
สองสาม
สี่
เอ้ย โอ้แทบแตก แม่งเหมือนอีกัวน่าเลยอะ
อีกว่าหน้าพ่อมึงนี่มึงบอกว่าดังดังท่องดังดังดิ
แหกปากทำไม มัชฌิมาปานกลาง
ไม่รู้จักมันนี่
ห้า ห้า
หก
หกอะไร นับถอยหลัง
ห้า ห้า
ตลก ไอ้ยากุซ่ามึงตลกอยู่คนเดียวเลยนะ
เขาบอกนับถอยหลัง
นับถอยหลังหมายถึงว่าเรียงจากนู่นมานี่ นับไปนับ
สี่
สี่สี่ชัดชัด
ห้า
สี่
ขำอะไร อ้าว
ผมเขาก็นับถอยหลัง <laughs> ผมไม่เคยเห็นมุกนี้
เฮ้ยอย่าจำไปใช้นะ
นับดีๆ
สี่สี่ สี่
ไม่นับต่อเขาล่ะ ไม่ได้
สี่
สามสาม สาม สอง สอง สอง
สองไม่ใช่ซ่อง ไม่มีสิทธิ์ออกไปเที่ยวแล้วเธอ
สองสองสอง
หนึ่ง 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 หนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้ย
ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดก
อะไร ต้องนับเลย ความสามารถรอบตัวความรู้รอบตัวมีกันไหม
มีครับ
ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
เจ็ดสิบหกจังหวัด